ของเขาเมา
เขามีแต่ข้าวเม่า
เขาเมาหากินยากแล้ว และไอ้นี่นะไอ้เสือนี่นะ
ทำไม
ถ้ารูปร่างดีติดกูหน่อยนะยิงตายเลย โถมึงเชื่อไหมล่ะ นี่ก็สวยแล้วเนี่ย
ว่าไอ้เสือไหน
คนละเสือ
บอกไอ้เสือเมื่อกี้นะ
คนละเสือเสือที่มันแต่งตัวอยู่หน้าปั๊มโบกรถเข้า
อ๋อ
ไอ้เสือนั้นนะ
เสือนั้นเสือ
แล้วบอกจะตบมาตบใครเสือไหน
ตบเสือนั้นเนี่ยมึงเกะกะรถกู
นึกว่าจะเก่งกับฉัน
โอ้ใครจะมาเก่งก็เสือนี้เล่า
ไม่สบายเพราะมึงไงหน้าขาวเชียวลุง
ไม่เป็นไรแล้วหน้ากู
เขาสบายดี
แต่ง
สบายดีกูลิเกกูไม่ต้องห่วงกูไม่ใช่พวกมึงกูลิเกพร้อมเลิก
ใช่
พร้อมเลิกยังไง
อ้าวพอลิเกเลิกตูมกูก็ขึ้นรถไปดูปลาพะงาบแล้ว
จะรีบกลับไปไหนบ้านอยู่แค่นี้เอง
ปลาไม่ได้กลับอ้าวมึงจะเล่นทั้งคืนไงไรขวดมึงจะเล่นมึงนอนนี่เล่นกับคณะพวกนี้เลยเจ๊
ไปเล่นกับเขายังไงแล้วพรุ่งนี้เรามีงาน
งานที่ไหน
โน่นปทุมไงวัดทวี
อ้าวเขาไม่ได้คืนเหรอ
ไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนยังหาอยู่
แถวนั้นโควิดไม่เข้าไงวะ
ไม่เข้าคืนน่ะ
เขาไม่คืนก็ดีแล้ว
คืนเนี่ยคณะพรพันธ์คืนอีกแล้ว จะมีงานทั้งทีคืนอีกแล้ว
มาทำไมเสือ
ทำอะไรอ่ะไทย พ่อบอกว่าไงให้ซ้อมดาบไม่ใช่เหรอแล้วมึงมานั่งคุยกับลุงไร้สาระอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ยังไม่ได้ทันคุยกันเสร็จเลยก็เดี๋ยวก็ว่าจะซ้อมอยู่
ไม่ต้องพูดมากวันนี้กูหยิบมาให้แล้วหยิบดาบขึ้นมา มึงกับกูสู้กันให้รู้ไปเลย
เสือ ปกติพ่อใช้ไม้นะ
ไม่ใช้ไม้อ่ะ
ไอ้เสือใจดำต้องทำไม่ได้ไม่นึกเสียดายคนด้า
ลุงมันยังไงวะ
น คิดดูให้ดี
ไปรับรางวัล
อย่ามีสันดานขืนทำดื้อด้านถูกด่า หากมึงไม่ขยับเดี๋ยวกูจับขยี้ไทยเอ่ย ไม่มีน้ำยา
ด่าไอ้ไทยไม่มีน้ำยา
หยิบดาบขึ้นมา
ได้ฟังคำรำไข ให้นึก ระคายเต็มคัน
เฮ้ยใช้ไม้ที่เอามีด
มึงจะเป็นใคร ก็ไม่สำคัญแต่มาว่าคานกับข้า ไอ้ไทยไม่มอง จะลองฝีมือสู้มัน สักมือ เข้ามา
เฮ้ยทำไมไม่ใช้ไม้วะพ่อมึงสั่งไว้อะ
และเพื่อเป็นการดัดนิสัยน้องชายเจ้าไทยจึงจับดาบเข้าต่อสู้กับเจ้าเสือ แล้วใครจะเป็นผู้แพ้
โอ้โห
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย ขอบพระคุณนะครับผมน้ำใจ
มองดูไอ้ไทยหัวใจ สถาน
โอ้ ไอ้เวรเลย
ฝีมือมึงไม่ผ่านเทียมพอ
เฮ้ย
โอ้เล่นอย่างนี้ไปดูปลาดีกว่า
มึงเป็นอะไรของมึงเหรอ
โอ้มึงเป็นอะไรแค่
แหกปากแหกคอ
บอกกูเล่นลิเกยังไง
เล่นลิเกยังไงอ่ะมึงเป็นอะไร
อ้าวก็
เป็นลมบ้าหมูเหรอ
บ้าหมูบ้าเหมืออะไรเลยบทบาทกู
โอ้บทบาทเหรอ
ก็มึงก็ไม่รู้ยังไงว่ากูลิเกเจ้าบทบาท
โอ้จำจริงจังนี่จำไว้นะหนูจำไว้เนี่ยลิเกเจ้าบทบาทเห็นไหมเทพลิเกเจ้าบทบาทเดี๋ยวนี้มันเล่นเหมือนไม่เต็มบาทเลย
เจ้าบทบาทนี่ อย่าแหกปากเยอะสิเดี๋ยวอสมเข้ามาตรวจโควิดอีก
ดูไอ้ไทยหัวใจสถานไม่มือไม่ผ่านเทียมพอ ไอ้ลูกพี่ ไม่ดีพอ เสียดายเลือดพอลูกใคร ไอ้เลือดกาลี สีเหลือง ลายมึงน่ะไม่เหลือ สักลาย
ใจเย็นนะ ไอ้ไทยนะลูกมึงนะ
ก่อนลูกนะลูกวะ
มานั่งหน้าดำทำสันดานฉันดื้อฉันด้านหน้าดา
นี่ครับ
ยายไม่ดื่มดำผิดธรรมดา ทำให้พ่อด่าอยู่ได้ เลยทางขาดขาดถุย โง่เหมือนไอ้ทุยเลยไทย
ซ้ำเติมซ้ำเติม
ไม่คิดอะไรเหรอไอ้ไทย
ไอ้ซ้ำเติมมันทำไม
ฟังพ่อ ว่ากล่าว กัน
เฮ้ย
เป็นไร
เฮ้ย
ทองมึงจะบ้าแล้วมึงเป็นไร
โอ้โหไอ้นี่ร้องกูแทบจะมรณะ
ไม่ยอมตายด้วยจะมรณะ มึงอย่าร้องอย่างนี้
ทำไมเล่าใจหายใจพัง
เดี๋ยวพ่อกูป๊อกไปทำไงได้
โอ้ ขอให้เด้งหน่อยเถอะ
ฟังพ่อ ว่ากล่าวก้าวไกล
เจ็บใจลูกนะ
เข้ามา ใกล้ๆฟังก่อน น้ำกรดน้ำเกลือ ไม่เหลือสักก้อน โปรดฟังลูกก่อน ไกลๆใครนั่งคอตกอกเต้นตู อยากเห็น พ่อ อุ้มเงือ ผ้าไตร
ไทย
มันจะบวช
ไทย จริงเหรอลูก
บวช
ลูกพ่อ ใช่มันจะบวช
พ่อขอโทษ
ไม่มีใครบอกหรอก
พ่อมัวแต่คิดเครียดแค้น จนลืมนึกถึงบาปบุญคุณโทษ
มึงนั่นไป ดูลูกดูเต้ามึง
เออ
ว่ามันเป็นนิสัยแบบไหน
คุณโมทนาสาธุแม่คุณพ่อคุณฉันจะได้บวชลูกฉันแล้วชัยโย ฉันจะได้บวชลูกฉันแล้ว
ไม่พ่อมึงดีใจเลยไหมล่ะ
ชัยโยเพื่อนกูจะได้บวชหลานแล้วชัยโย
เออ
ดี
ชัยโย
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ไอ้เวนดีใจเอามือกูไปกระตุกเนี่ย ถ้าหลุดไปมึงมีอะไรให้กูไหมเนี่ย
เออ
ไอ้เวนคนไทยนี่แปลกว่ะ
แปลยังไง
แต่ยังไงอะลุง
ดีใจเสียใจก็จะไปแต่ชัยโยชัยโย ทำไมไม่มาสิงห์บุรีมั้งวะ
ดีใจจะบวชไม่ได้แล้วลูก
ทำไมครับพ่อ
พ่อไม่มีเงินเลยสักแดงเดียว
อ้าวทำไมเขาหนีพ่องั้นน่ะ
ตัวกูถีบไง มันได้ไปตั้งเยอะแยะ
จะไปยุ่งยากทำไมแกไม่มีเงินลูกแกในรางวัลเต็มคอหมด
เนี่ยสองคนเนี่ยรวมๆเข้าที่
เออ
เอาไว้ทำอะไร
เสือพี่ยืมก่อน
ได้
ไม่ทันเลยเหรอ
ใจถึงซะแล้ว
ใครจะไม่ได้บวชเหรอครับพ่อ
พ่อไม่มีสตังค์เลยจะทำยังไงล่ะลูก
ถ้าหากไม่อย่างนั้นแล้วก็พ่อไม่ต้องกลัวครับถ้าหากว่างานบวชพี่ครั้งนี้ไม่มีเงินจัดงานบวชเสือนี่แหละอาสาเองจะไปหาเงินมาจัดงานบวชพี่ได้ไปสั่งลูกน้องออกปล้นหาเงินบวชพี่
ไป
หยุดเสือ
เร็ว
เอาหยุดก่อนไม่ให้ไป
จะไปปล้นเหรอ
ใช่นี่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวตรงนี้เลย
พ่อ จริงอยู่ว่าการบวชนั้นมันต้องใช้เงินอยู่มากโขแต่การที่เสือมันจะไปออกปล้นออกจี้เขาเนี่ยได้เงินมาก็จริง แต่มันมาด้วยแบบไม่บริสุทธิ์ถ้าการที่ไทยจะบวชต้องใช้เงินที่บริสุทธิ์เท่านั้นพ่อ
พวกมึงจะไปจี้ไปปล้นไม่ได้
อ้าว
บวชพี่ชายมึงครั้งนี้ จะต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์เท่านั้น
ใช่ เงินบริสุทธิ์พ่อลุง เงินบริสุทธิ์เป็นยังไงฉันไม่รู้จักอ่ะ
ไอ้โง่ เงินบริสุทธิ์นี่ก็หมายความว่าเงินที่ยังไม่มีผัว
เดี๋ยวเอาสักฉากดีไหม
เอาสิมึงไม่เคารพก็เอาเลยสิ
นะ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไง
ไอ้นี่ ปีนี้ยังไงฉันจะตกพยนต์ซะแล้ว
จะตบตะกูเนี่ย
เงินบริสุทธิ์ไม่ได้หมายความว่าเงินที่ยังไม่มีผัว
เออ
เงินที่หามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานหามาด้วยลำแข้งของตัวเอง
ใช่
ปะโถ
ไม่เข้าใจ
นี่มึงไม่เข้าใจมึงถามมันแน่
ใช่เงินที่บริสุทธิ์อยากได้ไหมพ่อถ้าอยากได้เงินบริสุทธิ์นะไม่ต้องไปไหนไกลพี่พ่อแม่พี่น้องฟังผมนะครับผมเข้าไปที่บ้านพรเทพพรทวีเลยจะได้เงินที่บริสุทธิ์เลย
ไปที่ไหน
ยังไงวะ
กูได้มาแล้ว
ยังไงวะ
กูไม่มีตังค์ปุ๊บไปขอเงินบริสุทธิ์เลยได้มา 50,000 อ้าวมึงมีโฉนดที่ดินไหม
50,000 ไม่มี
อ้าวไม่มีหรือทะเบียนรถก็ได้อะไรก็ได้อย่างหนึ่งอะเอาไปให้กับพรเทพเอาไว้แล้วพรเทพเขาจะให้เงินที่บริสุทธิ์กับมึงมา
เอาทะเบียนรถไปไว้
ใช่เอาทะเบียนรถไปวางไว้
เอาโฉนดไปไว้
เอาไปให้เขาอ่ะเขาให้เงินที่บริสุทธิ์มาเลย
ดอกเท่าไหร่
40%
โอ้โห เดี๋ยวกูจะแจ้งประยุทธ์
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชิบหายนี่เอาดอกเกินควร
เรื่องจริงเรื่องจริงมึงไม่มีเงินมึงไปขอเขาเลย
ไอ้บอยไม่จริงนะไม่จริงอ่ะ
โอ้โห
มึงก็ว่าเขาจังเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เทพไม่เป็นคนอย่างนั้นกูเคยส่งรถไม่พอกูเคยไปยืมมัน
แกพูดจริงไหมเนี่ย
บอกไอ้เทพเว้ยไม่พอส่งรถเคยยืมเงิน 20,000 พอเลยนายยนพอ
เราเป็นพวกหมู่กันนี่วะ
พอ 20,000 พอ ให้กูมาอีก 5,000 น่ะ
25,000เหรอ
25,000 โอ้โหกูก็ดีใจเลยออกจากบ้านมา
ยัง
ไม่ถึงหน้าประตูเลย แล้ว นายยนเอาโฉนดไว้ตรงไหนอ่ะ จะเอาของกูเว้ย
แล้วบอก
กูก็จะเอา
แล้วบอกไม่งกพอโถ
กูก็ต้องเก็บไว้กินว่ากูโตคนเดียวไว้กินตอนแก่ตอนเฒ่าก็มึงสิวะ
โอ้ แกตอนเฒ่าแล้วมึงจะให้ใครมึงแบ่งก็เลยทีเนี้ย
ใช่
ไปนะไปหาเงินมามึงมีปัญญากันไหมมึงไปดูด้วย ที่เขาทำงานโรงงานทำงานตามปั๊มคนนั้นเขามีปัญญาแล้วพวกมึงไอ้จนปัญญาแล้ว
โอ้ตามปั๊มตามโรงงานไอ้เทพ
ทำไม
มึงไม่ต้องเจอเข้าไปเลยคนไทยเดี๋ยวนี้เขารับพม่าทั้งนั้นแหละพม่าเขาว่าอ้าวพม่าแรงงานถูก
ไม่จริงหรอกคนไทยก็ทำได้วะ
แม่แห่ทำได้อะไรอ่ะกูไปเติมปลากูไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
แล้วทำไม
อ้าวกูเติมปั๊มกูถามไอ้หนูวันนี้ไม่ไปเที่ยวงานกินปลาเลยเขามีลิเกพรเทพลูกมันตอบไงรู้ไหม
ทำไม
ให้ไป
ไอ้ปั๊มไหนวะพม่าแน่เลยเนี่ย
ไปเลยนะพวกมึงไปกันแล้วไปหาเงินมา ถ้าหากว่า ไปฉกชิงวิ่งราวจี้ปล้นเข้ามามึงหัวแตก
พ่อ
ไปเสียงเอาเสียงเอา
ไปหาเงินบริสุทธิ์ให้เขา